สวัสดีครับ ยังหน้ายังแดงอยู่เหมือนเดิม อันนี้ เป็นไฟใหม่นะ ไฟสีมันออกจะขาวๆนิดนึง เรามาคุยกันเรื่องอะไร เรื่องโลกแตก ผัวร้องเมียนอกใจเล่นชู้ กับกำนัน ผัวจดทะเบียนสมรสแล้วด้วย มีลูกชาย3 ขวบ1 คน ผู้ชายทำงาน ควบ2 กะเงินเดือน 20,000 ให้เมียหมด แต่เมียยังอุตส่าห์ไปมีชู้ คือมันเป็นซิมเพิลมากๆนะ ก็คือว่าเขาเรียกอะไรนะ เมียมีชู้ เมียมีชู้ ใครไม่รู้จักเมียมีชู้บ้าง เคยได้ยินไหม เคยสิ เพราะว่าเป็นกันทั้งโลกถูกไหม เกิดอะไรขึ้นเมียมีชู้ ผู้หญิงอ่ะ ก็คือว่า มันเป็นปัญหา ไม่ใช่ปัญหาเขาเป็นปัญหาผู้ชายนะ ในการมีชู้เนี่ย ไม่ใช่ปัญหาผู้หญิงนะ คุณจะไปว่าเขาไม่ได้นะ อย่างกรณีนี้ที่เป็นข่าวเมื่อวาน คือผัวเนี่ยทำงานตัวเป็นเกลียวนะ มีเงินเท่าไหร่ให้เมียหมด โอเค เงินเดือนน้อย ก็คือจนนะ เขาเรียกจนนะ ผู้หญิงก็รุ่นๆนะ ก็เลย ดูท่าแล้วก็ที่แต่งงานที่มีลูกกันเนี่ยเขาอาจจะเพราะไม่ได้ตั้งใจอ่ะ คือถ้าตั้งใจเป็นไปไม่ได้เพราะว่าไง เพราะจนไง จนแล้วคุณคงไม่โง่นะ คำนวณว่านมลูกมันกี่บาทวะ นมลูกมันเท่าไหร่นะ วันละ300 วันละ1,000 แพงนะคุณ นมลูกเนี่ย 10 กระป๋อง กระป๋องละ30เนี่ย คุณก็ 3,000 แล้วใช่ไหม แต่ค่าคลอดค่าอะไรเงี้ย คุณต้องมีเลี้ยงลูกเงินเดือนเป็นหมื่นนะ แต่ได้เงินเดือนทั้งสองคน 20,000 ผมเข้าใจเลยว่าพวกนี้ไม่ได้ตั้งใจแต่งงาน เอ้ย ไม่ได้ตั้งใจมีลูก พอมีลูกแล้วก็แต่งงาน พอแต่งงานก็ต้องหาเงิน อาจจะเป็นค่าสินสอด อาจจะเป็นครอบครัวช่วยเหลือ อันนี้เขาเรียกว่า ไม่ตั้งใจมีครอบครัวแล้วกัน แต่มีความรักมี ไอ้เขาเรียกแต่งงานเพราะความรัก ไม่ใช่แต่งงานเพราะสร้างครอบครัว แน่นอนคุณจะแต่งงานเพื่อสร้างครอบครัวคุณก็ต้องคำนวณใช่ไหม แล้วคุณก็โป๊ะ ไม่พอ ไม่พอก็บอกผู้หญิงไปตรงๆว่า แต่งไม่ไหว เงินสินสอดก็ไม่พออะไรเงี้ย ผู้หญิงก็จะได้รู้ๆกันไปว่า ค่าสินสอดคุณก็ขอไม่ได้ แน่นอนก็จะมีการป้องกันที่ดีอะไรเงี้ย ก็คิดว่าเป็นผู้ชายที่ ไม่จริงจังแล้วกันอะไรเงี้ย ประเด็นผู้หญิงอะก็คือพลาดหรือไม่พลาดก็แล้วแต่เนี่ย พอแต่งงานกับพวกนี้ไปแล้วเนี่ย ก็คือจะรู้ตัวเองว่าความรักเนี่ย จะแต่งงาน <laughs> มีครอบครัวเพราะความรักมันเป็นไปไม่ได้ มันต้องพร้อมกว่านี้ก็คือว่าความรักก็เป็น1 ใน 100ของคู่ชีวิต <coughs> บางคนนับเป็นร้อย นับบางคนก็คือถ้าไม่มี ไอ้ 5% 10% ที่เรียกความรักเนี่ย ไม่แต่งเลยนะ แต่ถ้ามี 90% นะ แต่ไม่มี 10% ไม่แต่งนะ แปลกนะ ทั้งที่ถามไปตรงๆแล้วคุณเจอคนนี้เพราะอะไร แล้วคนอื่นที่เขาพร้อมกว่านั้นนะเขามี 90 อ่ะ คุณไม่แต่ง ก็คุณไม่สานสัมพันธ์ก่อน <coughs> เขาเรียกว่าคุณไม่สร้างความรักให้มันเกิดขึ้น ทุกคนนะรักกันได้หมด แต่คุณไม่สร้างเอง เพราะคุณจะเอาคนเนี้ยคุณถ้าคุณเป็นผู้ชายไม่เท่าไหร่นะ คุณจะเอาคนเนี้ย แต่คุณมี 90% อันนี้ไม่น่าเกลียด แต่ ถ้าคุณเอาผู้ชายที่มันมีแค่ 10% เนี่ย ขาด 90 เนี่ย อีก 108 นะ แต่คุณไปเอามันเพราะคุณรักมัน แต่คุณไม่ให้เปอร์เซ็นต์กับคน 90% เพราะคุณขาด 10% ความจริงแล้วนะ ทุกคนนะ ถ้ามันไม่พิกลพิการไม่ขี้เหร่จนแบบ สานสัมพันธ์กับเขาไว้ก่อน เช่นกรณีนี้ก็คือว่าพอแต่งงานไปแล้วก็รู้ตัวแล้วว่า กูตายแน่ กูไม่รอดแน่อะไรเงี้ย พอไม่รอดแน่ก็รู้สึกได้นะ ผู้หญิงเขาไม่พูดออกมาเองนะ เพราะมันพูดไม่ได้ เพราะว่า ถ้าพูดออกมาก็คือเป็นผู้หญิงไม่ดีอะไรเงี้ยนะ แต่ไม่ต้องกลัวหรอก ในใจคิดอะไรพูดออกมาได้หมดอะ สมัยนี้รับได้หมด เขาก็อยู่กับผู้ชายคนนี้ก็รู้ว่ามันไม่รอดแน่ๆ พอใจหนึ่งมันก็แป้วถูกไหม ตอนนี้ก็มีคนที่พร้อมมากกว่าอย่างในข่าวเนี่ย เอาเป็นกำนัน <coughs> เป็นกำนันเนี่ย เป็นกำนันได้เนี่ยในต่างจังหวัดเนี่ย จังหวัดใหญ่ๆนะ ต้องมีเป็นพันล้านนะ คุณเห็นกำนันที่มันใส่เสื้อเฉยๆ เป็นเจ้าของสวนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อันนั้นยังไปเป็นกำนันไม่ได้นะ เจ้าของสวนนี่ มี100 ไร่เนี่ยก็คือ มี100 ไร่ปีหนึ่งก็ได้ทรัพย์สินมา10 กว่าล้านก็คือ ถ้ารวมเงินเก็บด้วยอะไรด้วย รวมทั้งยังไม่ได้ขายที่เลยนะ เงินสดๆเนี่ยพวกนี้แม่งเป็นร้อยๆล้านนะ พวกชาวสวนเนี่ยคุณจะไปดูถูกนะ ถ้ามันขายที่ด้วยนะเป็นพันล้านนะ ถ้าเป็นกำนันเนี่ยโหมันต้องพูดเลยกำนันจังหวัดเล็กๆอำเภอเล็กๆเนี่ย มันไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านนะ คือกำนันนะกำนันมันบริหารเงินด้วยนะ มันไม่ใช่ผู้ใหญ่หมู่บ้านอะไรที่ไปจับแจ้งความอะ อย่างเงี้ย เห็นเลยทรงอย่างเงี้ย ถึงจะขับกระบะเก่าๆ แต่ทรงเนี้ยแม่งทรัพย์สินแม่งเพียบ อย่างน้อยๆเงินสดอะผมว่าแม่ง รวมๆแล้วก็100 ล้านแล้วกัน แต่ส่วนใหญ่เยอะกว่านั้นนะ แต่เขาไม่บอกกันหรอก บอกแล้วมันน่าเกลียด แต่เรามารู้กันอีกทีนึงเวลามันแบ่งมรดกกันอะไรพวกเนี้ย ลูกกำนันอะไรเงี้ยแบ่งมรดกกันนะคือลูกแม่งเรียนเมืองนอกเรียนอเมริกากันหมดเนี่ย มีคอนโดที่กรุงเทพได้100 ล้านนี่เราก็เห็นกันอยู่ใช่ไหม พวกคนต่างจังหวัดที่ไปเรียนกรุงเทพอะ ตกใจนะเราเด็กกรุงเทพอะ เราอยู่ในซอยลาดพร้าวอะไรสักอย่างบ้านเราก็ บ้านเราเผลอๆก็อยู่ในสลัมด้วยซ้ำในกรุงเทพอะ เห็นไอ้เพื่อนมันมาจากต่างจังหวัดนะจะปรับกล้องนิดนึง มาจากต่างจังหวัดนะเอ้ยพวกต่างจังหวัดนี่หว่าอะไรเงี้ย เราก็ดูถูกมันนะแต่ความจริงอะ โอ้โหแบรนด์แม่งโคตรรวยแล้วมันรวยทุกคนนะที่มาเรียนกรุงเทพได้เนี่ยอย่าไปดูถูกนะ ก็อย่างกรณีเนี้ยก็คือผู้หญิงก็รู้สึกได้ว่า ต้องเปิดใจคนอื่นแล้วล่ะ บางคนก็รับได้เลยนะว่าถ้ามึงมีลูกแล้วอะไรเงี้ยแล้วกำนันดูท่าเขาจริงจังด้วยไง แล้วเขาก็รู้ว่าผู้หญิงมีลูกด้วยแล้วเขาก็ยังเอาอยู่นะแล้วกำนันก็โสดอีก ผู้หญิงมันก็ ครบหมดอ่ะ เขาว่าครบหมดแต่ผู้หญิงก็ ไม่เกินก็ไม่ใช่ครบเลยมีลูกก็มีลูกมีผัวนี่ก็คือขาดแล้วอ่ะแต่กำนันก็โอเคนะ ตอนนี้ผู้หญิงก็เห็นว่าคุณค่าผู้ชายเนี่ยสูงกว่า เพราะอะไรเพราะว่ากำนันมีเวลามานานมาก ในการสะสมทรัพยากร ก็คือเขาเรียกอะไรไม่แต่งงาน ต่อให้แต่งงานด้วย เขาก็แก่ไวกว่าแล้วก็มีทรัพยากรมากกว่า มันก็เลยที่ไปทางกลับกันไอ้ผู้ชายคนนี้ที่เป็นผัวมันเนี่ย ทำไมมึงไม่สะสมทรัพยากรก่อนแล้วค่อยคิดจะแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกป่ะแต่ตอนเนี้ยก็กลัวว่าผู้หญิงคนนี้เขารอไม่ไหวถูกป่ะ ก็เลยจับผู้หญิงนี้แต่งงานทั้งที่ตัวเองก็ไม่พร้อม คืองานเนี้ยไม่ได้ผู้หญิงไม่ผิดสักนิดเลยนะผิดที่ผู้ชายและประหลาดนะผมไปบอกเลยนะกำนันไม่ผิดด้วยนะ กำนันเขาก็แสดงท่าทีเท่านั้นเองว่าเขาสนใจเขาพร้อมเลี้ยงดูเขาพร้อมเป็นครอบครัว ผู้หญิงก็ ตอบรับอย่างเดียวเพราะผู้หญิงก็ยังไงก็ได้ กลับกลายว่าข่าวเนี้ยถ้าคุณดูดีๆอ่ะ ทุกคนนะเฮไปสงสาร ผัวที่เมียมีชู้ แล้วก็ด่ากำนัน ที่เป็นชู้ แต่งานนี้ความผิดทั้งหมดเนี่ยคุณมองเข้าไปใน ดีๆนะก็คือ ผัวมันผิด คือผัวไม่พร้อมจับผู้หญิงแต่งงานแล้วมีลูกเลี้ยงไม่ไหว ผู้หญิงก็ทนไม่ไหวก็ไปมีชู้ แต่ในทางกลับกันให้ผู้ชายคนนี้เป็นกำนันก็คือสะสมทรัพยากร อย่าเพิ่งมีลูกถ้ามีก็เลี้ยงให้ไหว ถ้าเลี้ยงไม่ไหวก็อย่ามี จนเขาสะสมทรัพยากรจนพร้อมที่จะมีครอบครัว แต่ความจริงแล้วเขาก็ควรไปหาคนโสดนะ แต่เขาชอบคนนี้นะเขาพร้อมเลี้ยงดูทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นลูก ตัวผู้หญิงเองพร้อมแต่งพร้อมอะไรเงี้ยก็คือกลับกลายเป็นว่าไอ้คนดีก็คือกำนัน ถ้าคุณมองไปในเกม แห่งความรักครั้งนี้คือคนดีเนี่ยคือกำนัน พร้อม และให้อภัยทุกอย่าง แม้ทั้ง มีลูกมีผัวมาแล้วเขาก็พร้อมแต่ผัวเนี่ย ให้เกือบสิ้นตัวก็คือให้เงินเดือนทั้งหมดเนี่ยก็ไม่เพียงพอเพราะมันน้อยมากคุณ มันน้อยจนแบบว่าคุณเองอ่ะมีน้อยเอง คุณเองอ่ะผิดเองผมก็จะด่าจริงนะคือผิดเองนะ ที่ไม่มีครอบครัวโดยที่ตัวเองไม่พร้อม <laughs> มันคิดต่างกันนะ <laughs> ในเนี้ยคือด่าผู้หญิงด่ากำนัน ไปชู้กัน โอ้เห็นใจผัว ที่ผัวเนี่ยทำงาน2กะได้เงินเดือน 20,000 ให้เมียหมด ก็ 20,000 ให้เมียหมดแล้วไงก็คือ 20,000 ก็คือ 20,000 แต่กำนันให้แสนน่ะก็คือคุณจะมาบอกว่าความพยายาม 20,000 เนี่ย มันจะเทียบเท่าแสนมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วคุณก็เห็นสภาพแล้วใช่ไหมเหมือนอะไรนะ เหมือนมีคนเขาแซวกันว่า ฉันน่ะ มี100อะให้เธอ100เดียวเลยนะ แต่คนอื่นน่ะเขามีเป็นล้านน่ะเขายังให้เธอแค่แสนเดียวให้1 ใน 10นะส่วนฉันน่ะมี100เดียวให้100เดียวเลยนะ <laughs> ผมว่ามุกเนี้ยผมไม่โคตรฮาเลยอ่ะอันนี้ก็กรณีเดียวกันก็คือ ฉันมี 20,000 ให้เธอ 20,000 แต่กำนันน่ะมีเยอะแล้วก็ให้เยอะ แต่ในข่าวเนี่ยพยายาม บอกว่าเงิน 20,000 เนี่ย มันมาด้วยความยากลำบากมันมีค่ามากกว่าแสน <laughs> ผมนั่งดูข่าวแล้วผมแบบ เอ๊ะผมไม่ตกเอ้ยผมเรียนแมทมาตั้ง5ตัวนะวิศวกรนะผมว่าวิศวกร คือเรียนแมทเยอะไหมก็คือเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้คือเรียน4ตัวนะถ้าเรียนเยอะกว่านี้ก็คือมันต้องเป็นฟิสิกส์เป็นคณิตนักคณิตศาสตร์อะคือไอน์สไตน์อะมันเนี่ยนะไอน์สไตน์เรียน8ตัวอะไรเงี้ยคุณนึกภาพไหมผมแม่งเรียน4ตัวก็คือเรียนไปทะลุถึง โอ้โหแบบ เรียนไกลอะเรียนเยอะอะ4ปีอะคือเอาตัวไม่รอดอะผมก็เรียน math วิทยาศาสตร์ไอ้ math คณิตศาสตร์เนี่ยแม่งโคตรจะเยอะแล้วนะ คือผมมองเห็นสูตรเห็นอะไรผมตีออกหมดอะแต่ผมไม่ถึงก็เท่ากับนักคณิตศาสตร์นักฟิสิกส์ไม่เท่าไอน์สไตน์อะไรอย่างนี้นะ สี่แต่เขาเอาตัวไม่ค่อยรอด <laughs> เพราะนัก200,000เอ้ย20,000กับ100,000แม่ง มันไม่เท่ากัน มัน 20,000 มันมากกว่า100,000เนี่ย <laughs> ผมก็นั่งคิดนะคือคนมันพร้อมเสพดราม่าแต่ไม่ยอม เขาเรียกอะไรไม่ยอมมองเข้าไปในปัญหา ถ้าคุณจะมองแบบนี้นะปัญหาคุณจะไม่จบ คุณไปถามผู้หญิงทำไมทิ้งผู้ชายคนนี้ไป เพราะผู้หญิงบอกว่าผู้ชายเงินน้อยคุณก็ไม่เข้าใจผู้หญิงถูกป่ะ พอคุณบอกว่าทำไมถึงมาแย่งเมียเขา เขาบอกว่าพร้อมเขาเลี้ยงดูได้ มีลูกเขาก็เลี้ยง คุณก็ไม่เข้าใจคุณทำผิดคุณมีชู้แต่คุณไม่เข้าใจผู้ชายที่แม่งไม่มีอะไรเลย แล้วมันคือมันเป็นเรื่องของจิตใจอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันวัดค่าไม่ได้ถูกไหม ก็เผลอนะ ไอคนเนี้ยถ้าผู้ชายคนนี้มันเกิดรวยถูกหวยมาอาจจะไม่ใจดีอย่างนี้ก็ได้ใครจะไปรู้ถูกปะ มันก็เลยตรรกะมันค่อนข้างเพี้ยนนะเขาเรียกว่า มึงเนี่ยเพี้ยนเขาบอกผมว่าตรรกะเพี้ยนผมไปนั่งคอมเมนต์น่ะ คุณเนี่ยตรรกะเพี้ยนผมว่าผมไม่เพี้ยน ผมว่าผมไม่เพี้ยนนะก็คือของที่ดีเห็นกันอยู่มันกองอยู่ตรงหน้า แล้วคุณบอกว่าอย่าเอาของดีๆตรงนั้นน่ะ คุณต้องทิ้งมันไป ถ้าคุณไปกลับไปอยู่กับผัวที่คุณแม่งก็กัดก้อนเกลือกินผมก็ แล้ว20,000น่ะ แม่งโคตรมีค่านะ เขาบอกว่าผมก็แล้วแสนนึงมันไม่เท่า20,000เหรอ มันน้อยกว่า <laughs> ผมว่า เชื่อผมก็ไม่ช่างมัน คือถ้าคุณมองพวกนี้แล้วคุณ ไม่ตีโจทย์ให้ออกเนี่ยคุณไม่เข้าใจไปทุกฝ่ายเนี่ย แล้วคุณก็พยายามเอาดราม่าเข้ามาเกี่ยวเนี่ยมันก็จะพังมันก็จะตีกันตายนะ อันนี้มันดูง่ายๆก็คือถ้าคนมีชู้มีชู้เพราะอะไร ผู้หญิงมีชู้เพราะอะไร มีไหมมีชู้ไหมแบบว่า ผัวเมียมีงานมีการทำแล้วก็ส่งให้เมียอะไรเงี้ยแล้วเมียวันหนึ่งเห็นแม่ง เห็นไอ้วินมอเตอร์ไซค์เอ้ยขอโทษนะไม่ได้บูลลี่นะวินมอเตอร์ไซค์ที่ไหนหรือว่าจับกังที่ไหนแล้วมันก็เลยไปเอากระจับกังแล้ว มันไม่มีใช่ไหม คือเพราะว่า ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่เขาจะไป มีชู้โดยที่ชู้คนนั้นน่ะ คุณค่าน้อยกว่าผัวตัวเอง คุณไปดูได้ คุณก็เห็นว่าเวลาเมียมีชู้ว่าคุณก็มองออกไปอ่ะ เวลาผู้ชายโดนสวมเขาใช่ไหม คุณก็เห็นว่า ชู้ของแต่ละคน แม่งระดับนักการเมืองระดับ นายอำเภอถ้าเป็นต่างจังหวัดนายอำเภอกำนัน <coughs> อบต.อะไรเงี้ยนะ มันไม่มีนะไปเอากับภารโรง คุณก็เข้าใจใช่ไหมเพราะว่าคุณอ่ะมันผิดเองที่มันมีน้อย แล้วคุณก็ไปลากเขามาอยู่ด้วยเขาอุตส่าห์ให้ใจแล้วแต่คุณก็สร้างฐานะไม่ได้ นี่มันก็หลายปีแล้ว3 ปี 4 ปีแล้วฐานะคุณก็ยังไม่พัฒนาขึ้น เขาอุตส่าห์ลงผู้หญิงนี่เห็นใจผู้หญิงนะ จะเรียกว่าโง่ก็โง่นะก็คือ ลงทุนและเชื่อใจผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรเลยอะ เพื่อหวังว่า ในอนาคตเขาจะมีใช่ไหมอันนี้ผู้หญิงโง่นะ ถ้าผู้หญิงที่ฉลาดก็คือว่า มันจะไปลุยไม่มันจะไปลองกับผู้ชายที่ยังไม่มีอะไรและคิดว่าจะมีทำไมไม่ไปเดินหาผู้ชายที่เขามีแล้ว เขาพร้อมแล้ว ก็แค่ ช่วงแรกๆอาจจะไม่ชอบกัน ก็สานสัมพันธ์หน่อยแต่ส่วนใหญ่นะผมมั่นใจเลยว่าถ้าผู้ชายที่มีพร้อมเยอะๆเนี่ย ทรงมันได้ก็คือว่า ผิวพรรณมันดีหน้าตามันดีแล้วก็ คือตัวไม่เหม็นนะ แล้วก็แบบว่า ตัวหอม รูปลักษณ์ดี เสื้อผ้าสะอาด ขับรถหรู <laughs> อะไรเนี่ย ขับรถหรู คือผู้หญิงที่ชอบเองโดยอัตโนมัตินะ แต่แน่นอนอ่ะถ้าคุณพร้อมแล้วคุณไปจีบคนที่เขาสานสัมพันธ์กับผู้ชายที่น้อยกว่าคุณเนี่ย คือไม่พร้อมอะนะ แต่ผู้หญิงเขารักผู้ชายแบบนั้นนะ คุณต้องถอยนะ เพราะว่า คุณเดินไปพร้อมความพร้อมแพ้ คุณแพ้แล้วว่าคุณมีแบบนี้ จะเอาไหมอะไรเงี้ย ถ้าผู้หญิงเขายังไม่เอาเนี่ย คือปล่อยเขาเถอะ <laughs> คุณไปนั่งรอชิวๆนะ แล้วคุณก็ไปหาคนอื่นเถอะอย่าไปทุ่มกับผู้หญิงคนนี้นะ ผู้หญิงลักษณะอย่าไปทุ่มนะ ถ้าเขาไม่สนใจคุณก็คือว่า เขาคบกับแฟนอยู่ หรือว่าเขามีคนที่สนใจอยู่ หรือเขาสานสัมพันธ์กับคนอื่นอยู่อะ แล้วคุณรู้ตัวว่าคุณพร้อมมากแบบ โห กูโคตรรวย กูโคตรเท่ กูโคตรหล่อเนี่ย แต่เขามาหาคุณไม่ได้ เพราะเขาอะคิดว่า เขามีแฟนอยู่แล้ว เขาไม่สามารถมีแฟนได้ใหม่ มันมีคนคิดอย่างนี้จริงๆนะ คือ มีแฟนได้ทีละคน ความจริงก็ไม่ใช่นะ คุณมีแฟนได้หนึ่งคน ถ้าคุณยังไม่แต่งงานนะคุณมีแฟนได้เป็นร้อยเป็นสิบ แต่สเต็ปก็คือ เป็นคนคุย คุณค่าแค่ไหนที่คุณสานสัมพันธ์อยู่ คุณสานสัมพันธ์ให้ทุกคนเลยนะ เอาเบอร์มาทุกคนเลยนะ ผู้ชายที่มีคุณค่าสูงๆเนี่ยนะ เอามาทุกคนเลยนะ อย่าไปท่องนะว่า เออ ฉันโอเคตกลงคนนี้เป็นแฟนแล้วก็ไปอยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วอะไรเงี้ย แล้วคุณจะไม่สานสัมพันธ์กับคนอื่นนะ อันนี้พลาดเลยนะ นอกจากว่าคนแฟนคนนั้นน่ะ คุณค่าเขาสูงจริง แต่ถ้าคุณค่าเขาสูงจริง คุณก็ไม่คิดถึงหาใครอยู่แล้วถูกปะถ้าวันไหนคุณรู้สึกได้ว่า คุณต้องหาคนอื่นมา นั่นแหละคุณค่าแฟนคุณไม่พอสำหรับคุณ ก็คือว่า คุณก็อย่า เขาเรียกอะไรนะ ปิดตัวเองท่องว่ามีแฟนแล้ว แล้วใครเข้ามาทั้งสิ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณค่าแค่ไหนเนี่ย ฉันจะไม่เอาเพราะฉันท่องไว้แล้วฉันจะมีแฟนคนเดียวฉันจะซื่อสัตย์ ฉัน นั่นแหละคุณพลาดแล้วนะรู้ป่ะแต่มันไม่พลาด ในวันนั้นน่ะ มันจะพลาดในวันหน้าแล้วถ้าคุณไม่สานสัมพันธ์เขาไว้นะ เขาหายไป จบ ผู้หญิงคนอื่นเอาไปกิน <laughs> มีเยอะมีเยอะก็คือว่า ไอ้คนที่มีคุณค่าเยอะๆผู้ชายเนี่ยเวลามันจีบผู้หญิงเนี่ย มันไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเลยนะ มันจะมีแฟนมันจะมีอะไรเนี่ยนะ เขาไม่สนนะเพราะเขาโอเพนเรื่องพวกนี้มากเพียงแต่ว่าคุณค่าก็พอไหมคุณจะคบเขาไหมคุณจะมาไหมว่างั้นนะ มาหมายถึงไม่มาหมายถึง มาอยู่กับเขาโดยที่เขาไม่ได้หมายความว่าคุณต้องไปทิ้งแฟนนะหมายถึงมาเปิดรักเขาไหมสานสัมพันธ์เขาเพิ่มไหม วันหนึ่งคุณพร้อมแล้วคุณค่อยมา ก็มีผู้หญิงที่เข้าใจเรื่องนี้นะผู้ชายรวยๆเข้ามา ก็แอบคุย <laughs> แอบคุยกับ ผู้ชายคนใหม่อยู่ ปิดผู้ชาย ปิดแฟนตัวเองพอแฟนตัวเองมันเห็นแชทคุยกันนะมันก็โมโหใช่ไหม มันโมโหเพราะอะไร เขาเพราะรู้ตัวว่ามันน่ะห่วยกว่ามันก็เลยโมโห <laughs> ถ้ามันแม่งรวยกว่ามันจะไม่สนใจมันจะเหมือนผู้ชายไอ้คนนี้คือว่า ใครคุยกับใครอ่ะ อ๋อพี่วินปากซอย เอ๊ะเหรอเออ แล้วเขาเป็นแบบประมาณแบบว่า ผู้จัดการโรงงานหรือว่าแบบ มีธุรกิจส่วนตัวอะไรประมาณนั้นนะเขาก็เอาเหรอไปคุยมันทำไมอ่ะผมมาขอเบอร์หนูดูดิแล้วก็ยื่นให้ดูอะไรเงี้ยผู้หญิงยื่นให้ดูเลยนะถ้า คุณจะรู้ได้ว่าผู้หญิงไม่สนใจผู้ชายคนไหนเนี่ย ก็คือเขาจะยื่นแชทหรือยื่นสายให้กับแฟนเขาฟัง เพราะว่าเขาไม่มันต่ำกว่าไงเขาก็ไม่ต้องกลัวแฟนก็เออมันบ้าดีเนาะมันมาจีบเนาะแล้วถ้าเขาก็จะมองนิดๆว่ามันจีบแบบไหนด้วยนะ ถ้ามันจีบเก่งนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะบางคนที่ไม่มีอะไรแต่จีบเก่งก็เป็นนะ ลุกเล่นลุกล่อมันชนอะไรเงี้ย แต่พวกที่มาแบบว่า nice guy แบบว่า ไปเอาดอกไม้มาให้จีบหวานๆจ้าจ๋าโทรมาอะไรเงี้ยโทรมาแบบว่า เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมอะไรเงี้ย <laughs> ไอ้พวกนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะพวกนั้นแห้วอยู่แล้วไม่ต้องกลัวแต่ไอ้พวกที่มันลุกล่อลูกชนดีๆเนี่ยก็คือมันจะดึงผู้หญิงให้ตามมันให้ได้ ผู้หญิงตามเมื่อไหร่เนี่ยคือผู้หญิงก็ชอบแล้วตอนเนี้ย ก็สามารถ control ได้ แต่ถ้าไอ้ผู้ชายที่ต้องตามผู้หญิงเนี่ยก็คือ ไม่ต้องกลัว ผู้หญิงสบายผู้หญิงมันก็ไม่ชอบอยู่แล้วล่ะผู้ชายแบบเนี้ย คือมันมาตามอยู่แล้วจะไปสนใจทำไมก็คือว่า ไม่ต้องทำอะไรอ่ะมันก็ตามเราเรามีแฟนแล้วมันก็ยัง มาเปย์อยู่ เปย์เสร็จก็เอาให้แฟนแฟนก็ดีไม่มาเปย์เรา ก็คือ ถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วตามผู้หญิงอ่ะผู้หญิงไม่เอานะอันนี้เข้าใจนะก็คือ ถ้าคุณทำยังไงก็ได้ดึงให้ผู้หญิงเนี่ยออกมาแล้วมาตามตัวเองได้เมื่อไหร่เนี่ย วันไหนที่เขาตามคุณเนี่ย การตามเนี่ยก็อยู่ในแบบรูปแบบ เวลาผู้หญิงก็ชอบใครเนี่ยแม่งโคตรเรื่องเยอะเลยคุณ มันจะจิกอ่ะมันจะตามอ่ะคุณจะรู้เองว่า มันจะเริ่มเหมือนมันก็เริ่มเหมือนไนท์สกายที่พยายามทำก็คือพยายามจับ ผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของอ่ะไปดูไหนอยู่ที่ไหนยังไง ก็คืออารมณ์ก็มันก็เหมือนผู้ชายไนซ์กายที่เปย์ผู้หญิงอ่ะก็คือไปตามผู้หญิงนะ ก็คือมีอะไรก็ให้หมด แต่มาในรูปแบบอ่อนๆหน่อยก็คือว่า กินข้าวหรือยังก็คือพยายามพูด คือในใจก็คือว่ามึงทำอะไรอยู่เนี่ย ไม่ได้ห่วงว่ามึงกินข้าวหรือยังหรอกเพียงแต่ว่าไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ พยายามโอ้กินข้าวหรือยังเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยก็คือเป็นอะไรที่มาชอบเขาก่อนก็คือลักษณะเดียวกับผู้หญิงถ้าผู้หญิงตามผู้ชายเนี่ย จะไม่ตามแบบว่า พี่กินข้าวไหมอะไรเงี้ยไม่มีนะอันนั้นไม่ใช่นะ อยากจะตามผู้หญิงก็ตามมันจะดุๆนิดๆคือ พยายาม ลุกล้ำผู้ชายแบบเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรเงี้ยก็เรียกผู้หญิงตามผู้หญิงชอบเรา อ่ะอันนี้ก็คือ เหตุการณ์เป็นชู้เนี่ยแม่งเป็นอะไรที่แบบว่า แม่งโคตร simple อะ simple แบบสุดๆเลยว่าแบบว่าพื้นฐานมากๆ ที่คุณอยู่ในวงวังวนเนี่ยคุณต้องรู้ว่าคุณอยู่สถานะอยู่ตรงไหน อย่างวันหนึ่งคุณมีแฟนแล้วแฟนมันมีชู้เนี่ย คุณอย่าไปโทษแฟนนะคุณต้องเข้าใจสถานการณ์ว่า เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมึงมีชู้ประมาณนี้แล้วก็ไป มันก็มีเฉดหลายเฉดนะก็คือว่าถ้ามีชู้เนี่ยมันก็แบบว่าเราเข้าใจตรงกันใช่ไหมก็จะอาละวาดถูกป่ะ อาจจะทำร้ายชาวบ้านชาวช่องอะไรเงี้ยหรือทำร้ายแฟนทำร้าย ชู้อะไรเงี้ยก็คืออาจจะถึงมีการฆ่ากันอะไรใช่ไหม แต่ความจริงๆแล้วเนี่ยก็คือถ้าคุณทำอย่างนั้นเมื่อไหร่อ่ะ ก็คือคุณก็จบใช่ไหมคุณเสียผู้หญิงไม่พอแล้วคุณลงมือลงแรงไปด้วยเนี่ยแน่นอนอ่ะ มันจบเพราะว่าผู้หญิงก็ไม่เอาคุณ เขาเลยมีวิธีสอนกันว่า เวลาเมียมีชู้เนี่ยคุณต้องทำยังไง คุณจะอาละวาดไม่ได้ คุณจะแบบว่าเจอมันนอนด้วยกันแล้วคุณแม่งซ้อมเลยครับมีปืนมีมีดมีปืนอะไรเงี้ย คุณจะทำงั้นไม่ได้นะทำงั้นก็คือจบถูกป่ะเขาจะมีวิธีอย่างอื่น ก็คือต้องคุยกันต่อรองกัน ถ้าคุณจะกลับมาเนี่ย คุณต้องเสียอะไรบ้าง ถูกป่ะ คุณต้องเสียอะไรบ้าง แน่นอนอ่ะคุณก็ต้องถ้าคุณจะกลับเพื่อให้ผู้หญิงเขาเลือกไงถ้าคุณจะกลับมามันโอเคมันมีชู้ไปแล้วนะ ให้ผู้หญิงเขาเลือกว่า คุณจะกลับมาคุณต้องกลับมาในทรงไหน คุณแน่นอนคุณกลับมาคุณจะไม่ได้อยู่สถานะเดิม ในความรักของคู่นี้แล้วก็คือ คุณจะโดนลดระดับลงไปแล้วคุณต้องแก้ตัวเขาเรียกต้องแก้ตัวต้องสร้างสถานะขึ้นมาใหม่อ่ะเพื่อแก้ตัวนั้นออกมา อันนี้ก็คือแก้ไขที่ถูกต้องวิธีก็คือแต่บางคนไม่เป็นก็คือว่าลุยเลยครับ <laughs> ไม่คือลุยไม่กับทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงตบตีอะไรเงี้ยนะแน่นอนอ่ะก็คือ จบที่คุณต้องการคือเขาก็ไม่เอาคุณอยู่แล้วล่ะถ้าคุณออกแรงอะนะ เหมือนผู้หญิงเหมือนกันเห็นผู้ชายมีชู้อ่ะ ผู้หญิงบางคนนี่นิ่งเลยนะนิ่งแบบ นิ่งแล้วดิวเลยนะเก่งมากเลยนะผู้หญิงบางคนอ่ะผมเห็นอ่ะนิ่งแล้วดิวเลยนะ อย่างน้อยๆ ถ้ามันแต่งงานด้วยกันอ่ะ มันก็มีทะเบียนมีอะไรเงี้ย ผู้ชายนี่ซวยนะ ก็คือเขาก็สามารถร้องเรียนอะไรได้เยอะแยะใช่ไหม เขาก็ถือไพ่เหนือกว่า กลับกลายว่า ผัวไม่มีชู้แต่เมียแม่งถือไพ่เหนือกว่า ก็คือว่าถ้านิ่งๆอะนะ นิ่งๆเงียบๆมีลูกมาต่อรอง ตอนนี้ก็เริ่มต่อรองเรื่องเงินทองแน่นอน ไม่พ้นนะ ถ้าไม่ได้แบบเนี้ย ก็คือ ต้องฟ้องหย่า ฟ้องหย่านี่ก็คือแบ่งทรัพย์สิน ถ้าไม่แบ่งเนี่ยก็คือ อย่างน้อยๆถ้าคุณเลิกกับคนเนี้ย แล้วก็คือเหมือนกัน ผู้หญิงก็คือต้องเงียบๆ ไม่ใช่ <laughs> เห็นผัวตัวเองไปมีชู้ ไม่ตบผู้หญิง คุณเชื่อมันแล้วผู้ชายมันอยู่ไหม มันไม่อยู่นะ มันไม่อยู่แน่นอนนะ ถ้าไม่มีการทำร้ายร่างกายกันนะ โดยที่ไม่ต้องสนนะว่า ต่อให้เป็นเขามีชู้เนี่ย เขาจะทำร้ายร่างกายหรือว่า อันเนี้ยสถานการณ์ไม่ถึงขั้นนั้น สถานการณ์มันเป็นของเขา เขามีชู้ แต่คุณออกแรงทำร้ายร่างกาย แล้วคุณไม่นิ่งเนี่ย แล้วคุณไม่ดิวเนี่ย มันก็ได้ตามที่คุณออกแรงนะ คือว่าพัง คุณก็ต้องนิ่ง ดิวเอา อาจจะผ่านผู้ใหญ่อะไรเงี้ย ร้อยแปดพันเก้านะ